สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาหมักแกลบนะคะ เพื่อเอาไปผสมกับดินปลูกเพื่อปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้นะคะป้อมจะใช้แกลบเป็น2ถุงปุ๋ยใหญ่เลยนะคะ2ต่อ1นะคะ จะใช้เป็นขี้วัว1กระสอบนะคะ กับแกลบ2กระสอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนผสมนะคะที่ใช้ ในการผสมวัสดุแห้งก่อนนะคะ สัดส่วนนะคะเราจะใช้แกลบ2ส่วนนะคะ แกลบดิบนะคะ2ส่วนแล้วก็ ขี้วัว1ส่วนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ระหว่างที่คนนะคะอาจจะมีเศษฝุ่นเศษผงนะคะ เราก็ใช้น้ำนะคะโชยๆให้มีความเปียกชื้นบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นฟุ้งนะคะ แล้วก็ทำการผสมให้เขาเข้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะป้อมจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กับน้ำหมักตัวนี้นะคะ น้ำหมักผักผลไม้นะคะ ที่ทำการหมักไว้นะคะ จะผสมกับน้ำนะคะ สัดส่วนก็ไม่ตายตัวนะคะ ถ้าใครมีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ มีเยอะก็ใช้เยอะได้นะคะ ผสมลงไปในน้ำค่ะ ตัวนี้น้ำจะประมาณ ตัวนี้จะประมาณ3ลิตรนะคะ ก็ผสมไปคร่าวๆนะคะ ใช้เป็นน้ำหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมลงไป
ถังไม่ไรหนู ถังน้อยหนูถังใหญ่ประมาณ4 ลิตรนะ
นี่นะคะ ผสมลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ค่อยๆราดลงไปนะคะ ค่อยๆราดลงไปในแกลบในขี้วัวที่เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ แล้วก็คนนะคะ ความชื้นต้องทั่วนะคะทุกคน ท่านใดไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่มีน้ำหมักผักผลไม้ สามารถใช้ EM นะคะ แล้วก็กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ เพราะว่าสูตรเก่าเนี่ยป้อมจะใช้ EM ผสมน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวนี้ป้อมจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กับน้ำหมักผักผลไม้นะคะ มาหมักดู เดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ผสมไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันยังไม่ชื้นเพื่อนๆก็ผสมน้ำเหมือนรอบแรกที่ป้อมผสมให้ดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆราดลงไปในแกลบกับขี้วัวที่เราผสมกันไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คความชื้นอีกทีนะคะ ตัวนี้น่าจะยังไม่ได้นะคะ น่าจะประมาณอีกสัก2ถังอะค่ะ น้ำอีกสัก2ถังน่าจะโอเค เดี๋ยวไปผสมเพิ่มก่อนนะคะ โอเค ตัวนี้เราก็ผสม เข้ากันดีแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาเช็คความชื้นนะคะ ความชื้นเนี่ยเรากำอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ กำแล้วก็แบออกมา แล้วเขายังเป็นก้อนอยู่อย่างนี้นะคะ โดยที่ไม่แตกกันมากนะคะ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยมันเป็นแกลบกับขี้วัวนะคะ ถ้าเป็นจับกันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยแสดงว่าความชื้นมันทั่วแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวการจัดเก็บนะคะทุกคน ตัวนี้ป้อมจะใส่ถุงปุ๋ยนะคะ ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เอาวางไว้ในร่มนะคะ แล้วก็จะกลับกระสอบนะคะ 2-3 วันกลับที เพื่อไล่อากาศนะคะ เขาจะได้มีความชื้นทั่วนะคะ พอมีความชื้นทั่วเนี่ยมันจะหมัก แล้วก็ย่อยสลายได้ดีนะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะจัดเก็บใส่ถุงปุ๋ยเลยนะคะ ตัวน้ำที่ใช้ผสมนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 5 กระแป๋งนะคะ 5 กระแป๋งก็ประมาณ 15-20 ลิตรนะคะ ต่อ ตัวแกลบ2ถุงปุ๋ย แล้วก็ขี้วัว1ถุงปุ๋ยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัดส่วน ประมาณให้เพื่อนๆฟังเนาะ เดี๋ยวไปจัดเก็บ ใส่ถุงปุ๋ยให้เรียบร้อยเลยค่ะ ท่านใดจะไม่จัดเก็บใส่ถุงปุ๋ยก็หาอะไรมาปิดฝาถังไว้ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเราจะไม่ใส่เต็มถุงปุ๋ยนะคะ เราจะใส่ประมาณนี้เพื่อที่จะ มัดปากถุงนะคะ แล้วก็เวลาที่เรากลับกระสอบแล้วไล่อากาศนะคะ ความชื้นมันจะสม่ำเสมอ มันจะทำให้อินทรีย์วัตถุมันย่อยสลายได้ไวนะคะ แกลบกับขี้วัวมันจะได้ย่อยสลายไวๆนะคะ ก็ทำการมัดไว้เลยนะคะ โอเค อันนี้เราก็ใส่ถุงปุ๋ยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็วางไว้ในร่มนะคะ ทุกคน นี่นะ ส่วนตัวนี้นะคะผมจะใส่ลังโฟมแล้วก็ ปิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะ เนี่ยค่ะ จะเอาดินใบก้ามปูนะคะ มาผสม แล้วก็จะปิดเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะได้เปิดใช้ง่ายนะคะ อย่างตัวนี้จะเอาดินมาผสม แล้วก็ตัวที่ เราใส่ถุงปุ๋ยไว้เงี้ยเราก็วางไว้ในร่ม กลับกระสอบทุก 2-3 วันเพื่อไล่ความชื้นนะคะ มันจะได้ย่อยสลายได้ดี แล้วก็ทำให้ตัวแกลบตัวขี้วัวเงี้ยค่ะ มันก็เย็นลงง่ายด้วยนะคะ หมักไว้ประมาณสัก 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ 14 วันถึง 20 วันนะคะ หรือประมาณเดือนหนึ่งก็ได้นะคะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ กลับกระสอบหรือว่าขยับกระสอบเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ ที่ป้อมทำให้ดูเนี่ยไปใช้ในการหมักแกลบนะคะ เพื่อใช้ผสมกับดินเอาไว้ปลูกต้นไม้ เอาไว้ปลูกผักปลูกไม้ประดับได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ